สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีลย่าวันเนอร์ค่ะ วันนี้มาทำคลิปโชว์หน้านะคะ จริงๆจริงจะทาครีมทาหน้าผสมสารป้องกันแดดแล้วก็ลบเลือนริ้วรอยไปแล้วนะคะ หน้าของคนอายุ สามสิบแปด จะ สามสิบเก้า ปีแล้วอะค่ะ นะคะ นะคะ อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงหลายๆคนดูแลตัวเองอะค่ะ คือใครๆก็อยากสวยนะคะ ถ้าคุณไม่เริ่มทาครีมไม่ทานอาหารเสริม คุณก็ไม่มีทางสวยขึ้นมาได้หรอกค่ะ แต่จะต้องมีวินัยในการอาบน้ำนะคะ ใช่ว่าจะไม่อาบน้ำนะคะ ว่าผู้หญิงไม่อาบน้ำมาตัวเหม็นนะคะ ใช่ว่าจะไม่เหม็น และอย่างหนึ่งอ่ะ ผู้หญิงที่ไม่อาบน้ำเป็นประจำทุกวันนอกจากตัวเหม็นแล้วนะคะ ก็คืออาจจะเป็นมะเร็งปากช่องคลอดด้วยนะคะ ก็คือมะเร็งปากมดลูกอะค่ะ นะคะ อย่าคุณอย่าไปเชื่อดาราหรือคนนู้นคนนี้นะว่าเขาไม่อาบน้ำอ่ะ เขาไม่ได้หวังดีอะคุณ แต่พี่เพพี่แพนพิริยาวันเนอร์หวังดีอะคุณให้คุณอาบน้ำ อย่างน้อยคนไทยจะได้ขาวขึ้นนะคะ นะคะ คือเขาไม่ได้หวังดีอะคุณ แต่พี่ริยาวันเนอร์หวังดีอะคุณนะคะ ให้คุณอาบน้ำดูแลตัวเองให้เป็นประจำ พี่ริยาอาบน้ำวันละเจ็ดแปดเก้าครั้งอะ เพราะพี่ริยามีสามีหลายคนนะคะ ที่ดูแลตัวเองดีขนาดนี้ก็คือ กลัว กลัวว่าเราจะเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคอื่นๆตามมาตามร่างกายอะไรเงี้ยนะคะ แต่เพนไม่ได้เป็นเอดส์นะคะ อย่านึกนะว่าเพนเป็นเอดส์ เพราะเพนเป็นแวมไพร์เป็นแม่มดเพนก็เลยไม่เป็นโรคเอดส์นะคะ สาเหตุที่เพนมีสามีหลายคนแล้วก็ เอ่อ ไม่ตาย คือพ่อฟงก็ช่วยชีวิตเพนด้วยการให้เลือดแวมไพร์ค่ะ หลังจากที่เพนกินน้ำยาล้างห้องน้ำไปแล้ว แล้วก็ให้หมอให้ยา แล้วก็หมอรักษาค่ะ นะคะ ที่เพนสามารถยกของหนักได้น้ำถังละ ยี่สิบห้า โลเลตพาเลต น้ำหนัก สี่สิบ โลที่โรงงานดินนงดา เพนยกคนเดียวไหว เพราะว่า เพนไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอค่ะ เป็นผู้หญิงเข้มแข็งอะค่ะ ดู ดูมือเพนนะคะ กระจ่างใสขึ้นนะคะ หลังจากที่เพนไม่ได้ไปทำงานดินน้องดา ไม่ต้องไปเจอกับฝุ่นละอองหรือว่าความร้อนนะคะ เพนคิดว่าพอ พอละ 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 เดี๋ยวเพนใช้เงินรัฐบาลก็ได้ เพนขอทำพ่อแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวเพนจะกลับไต้หวันแบบรู้ตัว เพนไม่รู้อะ เพนรอสามีเพนมารับที่ฟิวเจอร์ แล้วถ้าเพนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือถูกรางวัลหวยหวยงวดนี้อะ เดือนพฤศจิกาเพนจะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปพร้อมชุดอยู่บ้าน คือเพนชอบสไตล์ชุดอยู่บ้านไปเดินห้างอะค่ะ ก็คือเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นที่เพนอาจจะใส่ทองไปก็ได้นะคะ ความสุขเพนใช่ว่าไม่เป็นความสุขเพนนะคะ เพนเพนเป็นคนรักความสะอาดอะค่ะใช่ว่าเป็นคนสะอาดแล้วเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยคือห้องเพนอะเพนไม่ชอบห้องรกเพนก็เลยตกแต่งห้องให้ มันไม่รกอะค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความระเบียบเรียบร้อยอะค่ะนะคะ ก็เพนกรุ๊ปเลือดเองอะค่ะ สวัสดีค่ะกรุ๊ปเลือดเอเหมือนพ่อฟงและแม่ชมอะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่รักเพนชื่นชอบเพนนะคะนะคะ เป็นแฟนคลับเพนมานานนะสวัสดีค่ะรักแฟนคลับนะคะ ทั่วโลกเลย ขอให้รักรักเพนอย่างนี้เป็นนานๆนะสวัสดีค่ะ